อยากกินเก่งไก่เถื่อนกัน
เอาแต่ไหนมากินบ้านเรามันใจมีไก่
ไม่ปื้อข้างบ้านยัง
อยากกินแกงไก่เถื่อนทุกคน นี่ได้มาแล้วนะคะ ไก่เถื่อนของเราเดี๋ยวก็ไฟล่นแป๊บนึงนะ ทุกคนวันเนียนแกงกับหยวกกล้วยหินนะใครรู้จักหยวกกล้วยหินไหมเดี๋ยววันหลังเอามาให้เลย หยวกกล้วยหินนั่นทุกคนมันจะกินร้อยหมากเลยนะถึงเดี๋ยวให้ปีบิ๊กกันคว้านว่าเอาชิ้นขนาดพอดีคำถึงน้องเลยกันจะกินกาแฟก่อนเพราะว่า วันนี้อยากกินของหวานมากาแฟนี่ช่วยคุมหิวได้ดีมากคือน้องเล็กก็กินมาสักระยะหนึ่งแล้วก็โอเคนะทุกคนเราจากคนที่ว่ากินแบบเยอะๆเล็กไปไหม
อะไรกัน
อืม แล้วต้องเอาซางมันออกด้วย มาเราจะแกงกันเลยทุกคนใส่ห้างทีก่อนถึงกาปรุงเครื่องใช่ไหมใส่เครื่องแกงพริกหรือว่าเครื่องแกงถีบ้านเรานี่แหละ ถึงกาใส่เคยแล้วก็ใส่เกลือสามอย่างนี้นะทุกคน พอเดือดพุงคลัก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 ใช่ไหมทุกคนถึงเราก็ใส่ไก่เถื่อนลงไปเลยนะคะถึงไม่ต้องไปคนไปทำอะไรมันทุกคน
หยวกกล้วย หิน
พอไก่ของเรานะคะ
กันเลย
เดือดได้ประมาณยี่สิบนาทีทีนี้เราก็ใส่หยวกกล้วยหินของเราลงไปเลยคลุกน้ำนิดหน่อยนะคะ
เดี๋ยวมันเข้า
ทีนี้ก็ใส่หัวทีทุกคน ก็นำทีวันนี้น้องเล็กกันซื้อมาประมาณครึ่งโล ไก่นี่อยู่ที่ประมาณโลซี่หยวกก็ประมาณครึ่งโลก็นั่นแหละรวมๆก็น่าจะไม่เกินสองโลนะ ก็เลยใส่
เกลือนี่เกลือนี่
ก็เลยใส่น้ำทีนะคะแค่ครึ่งโลอืมแล้วก็ใส่แป้งหวานหน่อยๆทุกคนค่ะ
เอาคน กวน กวนแล้วก็จิ้ม อาริกาโน่
ถึงไงมันหอมๆเห็นไหมทุกคนใส่โหระพาทักซ้ำบ่อย <laughs> ใส่เข้าไปถึงกับปิดฟ้าทีนี้เสร็จแล้ว
ชิมยวกกันนะ
หน้าตาคือน่ากินมากเราแกงไก่อ่าหยวกกล้วยนี่คือเป็นของโปรดของหลายๆคนเลยนะ
ตำตำ มึงไปตักตีนมาใจพี่วิ
ชิมชิม หยวกหยวก โอเค หยวกน่ากินเว้ย อืม หยวกละลายในปากด้วย
เปื่อยด้วยนะ
อืม อืม
เปื่อยเลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวยกให้เลย
โอเค
ฝีมือนะ
โมยดังนี่
ฝีมือนะ อืม อร่อย ฝีมือนั่นเลย